สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก้อยจะมาดูไพ่ยิปซีให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาถึง ยี่สิบ มกราคมค่ะ ตามศาสตร์ของตะวันตกนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรตามโหราศาสตร์ของไทยก็ดูได้เลยค่ะ โอเค ทีนี้ พี่ก้อยจะใช้ไพ่สามสำรับนะคะ ในการดูซึ่งไพ่สำรับแรกนี่จะเป็น บอตติเชลลี่ เป็นจิตรกรที่ดังมากๆของอิตาลีค่ะ ไพ่อันนี้จะสวยมาก จะมีการมีลายทองแวบๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ไพ่บอตติเชลลี่ พี่ก้อยจะใช้แทนตัวของชาวราศีมังกรนะคะ แล้วก็พี่ก้อยเป็นตัวแทนหยิบไพ่ให้กับชาวราศีมังกรมาแล้วว่าในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีมังกรเจอกับอะไรมามาบ้างนะคะ ถัดมาไพ่กองนี้เป็น Radiant Rider Waite Tarot ค่ะ จะเป็นไพ่ตัวแทนของคู่กรณีของราศีมังกรนะคะ พี่ก้อยก็หยิบออกมาแล้วเหมือนกันว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาเจออะไรมาบ้าง แล้วก็ไพ่กองสุดท้ายจะเป็น Golden Art Nouveau Tarot ค่ะ อันนี้เป็นไพ่ของอิตาลีเหมือนกัน ก็จะมีทองเคลือบอยู่บน พี วี ซี นะคะ สวยมากสำหรับนี้ สำหรับนี้จะใช้เป็นการ พี่ก้อยจะใช้เป็นไพ่ที่เชื่อมโยงระหว่างความรู้สึกของคู่กรณีของชาวราศีมังกรกับราศีมังกรนะคะ แล้วก็จะเป็นไพ่ที่จะใช้ดูบทสรุป ที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะคะ ตอนนี้เรายังไม่เปิดอันนี้นะ เราจะค่อยเปิดไปทีหลัง อ่ะ มาดูกัน ตอนนี้ราศีมังกรที่ผ่านมาเจอกับอะไรมาบ้างนะคะ นี่นะคะ ชาวราศีมังกรได้แปดถ้วย ได้ The World ได้สามเหรียญ Three of Pentacles นะคะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมานี่ ชาวราศีมังกรมีการได้ทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วมีการสื่อสาร มี communication ใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งเราดูในเรื่องของความรัก นั่นแปลว่าจริงๆแล้วมันก็จะค่อนข้างเรื่อยๆอยู่นะ สำหรับชาวราศีมังกร ก็คือคุยกันตามปกติ แต่ว่ามันจะมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอน ไม่รู้ยังไง เดี๋ยวเรามาขยายกันอีกทีหนึ่ง ว่าใหม่นี้ใหม่ยังไง เดี๋ยวขอพี่ก้อยดูอันนี้โอ้ไพ่ขยายของ The World ที่เกิดขึ้นนะคะ ดูเหมือนว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง ในความสัมพันธ์ของเราชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ เหมือนกับว่า Wheel of Fortune เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะแปลได้ว่าทั้งดีและไม่ดี เหมือนกับว่าจากดีไปสู่ไม่ดี ไม่ดีมาสู่ดีอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าเท่าที่พี่ก้อยเห็นนี่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ก่อให้เกิดความทุกข์กับชาวราศีมังกรเลยล่ะ เก้าดาบ Nine of Swords นะคะ ทำไมเป็นงี้ โอเค แต่ว่ายังไงก็ตามชาวราศีมังกรก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกับคู่กรณีตามปกติอยู่นะคะ ดีไม่ดีถ้าเป็นไพ่สำรับอื่นนะนะ แปดถ้วยนี่จะเป็นรูปผู้ชายหนึ่งคน หันหลังเดินจากไป ไม่แน่ใจว่ามีใครเดินจากชาวราศีมังกรไปหรือเปล่า หรือชาวมังกรเดินจากใครไป เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ มาดูดีกว่าว่าแล้วของเขาล่ะ ในช่วงที่ผ่านมาชีวิตรักของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่ก็ยกให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะไม่ชัด เขาได้ The Star ได้ King of Swords ได้ Knight of Wands เออมันเหมือนกับว่าเขาเหมือนไม่ได้ concentrate เรื่องความรักความสัมพันธ์ ในช่วงที่ผ่านมาเลยด้วยซ้ำไปเหมือนกับ The Star นี่มันอาจจะมีในช่วงที่ที่เขากำลัง เยียวยาตัวเองอยู่หรือเปล่าจากเรื่องอะไรสักเรื่องไม่รู้ แล้วเขามีความเย็นชาอยู่พอสมควรเลยล่ะ แต่ลักษณะของ King of Swords เนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาจะ เป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในอะนะคะ เหมือนเขาจะโฟกัสไปเรื่องงานด้วยซ้ำน่ะ เขาไม่ให้ได้ความสัมพันธ์ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง ความรักสักเท่าไหร่เลยในช่วงที่ผ่านมานะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ ถัดไปเดี๋ยวพี่ก้อยจะลองดูนะคะว่า แล้วตอนนี้ชาวราศีมังกร เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือไม่จากความทุกข์ที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมังกรได้ The Em- เอ่อ The Empress นะคะ ได้ Knight of Swords ได้ Seven of Swords ซึ่งมันดูเหมือนว่าชาวราศีมังกรจะ มองเห็นคุณค่าของตัวเองขึ้นมาละ ในช่วงนี้อย่างน้อยที่สุดก็คือเห็นคุณค่าของตัวเองมากกว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมา พี่ก้อยไม่แน่ใจว่าด้วยความทุกข์ที่เกิดขึ้นทำให้เรา เริ่มมองเห็นคุณค่าของตัวเองว่าเฮ้ยบางทีทำไมเราต้องไปทนทุกข์ทรมานกับไอ้เรื่อง แบบนี้คนแบบนี้ด้วยนะไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันดีตรงที่ชาวราศีมังกร เริ่มรู้แล้วล่ะว่าฉันมีคุณค่า แล้วก็ Knight of Swords นี่มันเหมือนการพุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะ แต่ <laughs> มันมี Seven of Swords อยู่คือต่อให้พุ่งไปข้างหน้ายังไงเนี่ยมันจะมีการพะวักพะวงเกิดขึ้น เนี่ยนะคะเหมือนกับไปแต่ก็ยัง หันกลับมามองเขาอยู่นะยังถ้าส่องได้ก็ยังส่องอะ แต่ถ้าถามว่าโดยหลักใหญ่ใจความแล้วยัง ชาวราศีมังกร happy กับตัวเองไหม happy นะ เพียงแต่ว่าเอออยากเห็นมั่งอยากดูบ้างก็ได้ว่าเขาเป็นยังไงมั่งนะ ดูดีขึ้นนะ อ่ะ มาดูเขามั่งว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง มีความสุขดีอยู่หรือ คิดอะไรถึงใครอยู่นะคะ คู่กรณีของชาวราศีมังกร ว้าว เขาคิดถึง ใครสักคนที่เขาจากไปหรือเดินจากเขาไปนะคะ แล้วเขาเฮิร์ตมากด้วย พี่ก้อยไม่แน่ใจว่ามันโยงเชื่อมโยงกันหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวเราจะมี เอ่อ ลำดับถัดไปเราจะดูแล้วแหละว่าแล้วคนที่เขาคิดถึงเนี่ย ใช่ชาวราศีมังกรหรือเปล่านะคะ คือเหมือนเขาเฮิร์ตกับคนคนนี้มากเลย เขามี The Moon มีความไม่ชัดเจน ความลังเลสงสัย ความอึมครึม ในความรู้สึก ในความสัมพันธ์ ในอะไรทุกอย่าง Six of Swords มีคนจากไป Three of Swords เห็นดาบสามดาบนี่เสียบทะลุหัวใจไหมคะ พี่ก้อยว่าน่าจะมีใครสักคนเดินจากเขาไปนะ ไม่ใช่เขาเดินจาก โอเค ทีนี้เรามาดู แล้ว คู่กรณีของชาวราศีมังกร เขาคิดหรือรู้สึกอะไรกับชาวราศีมังกรตอนนี้คะอุ้ย โอ้ย เอ่อ มี The Magician ขึ้นมา The Magician นี่จะเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถสูงมาก เหมือนนักมายากลว่าอย่างนั้นเถอะ คือสามารถที่จะเสกอะไรที่คนธรรมดาทั่วไปทำไม่ได้ แต่เขาเลือกที่จะนิ่ง แล้วจบ อืม มันเหมือน เหมือนเขามีความรู้สึกว่า เขา คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับ ชาวราศีมังกรอาจจะ ผ่านการไตร่ตรอง มาแล้วว่า ไม่น่าจะไปต่อได้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวพี่ก้อยขอขยายตรงนี้นิดนึงนะคะ ว่าทำไมเป็นงั้นน่ะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าไพ่พี่ก้อยนี่อาจจะไม่ได้แทนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีตั้งหลายคนเนาะ อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งในราศีมังกรนะ โอเค มาดูกันว่าทำไม ถึงมี Tower เกิดขึ้น โอ้ เออ เหมือน เนี่ยค่ะ มี The Lover เกิดขึ้น แล้วมี Ten of Cups เกิดขึ้น The Lover คือการที่ใครสักคนมีความรัก แล้วเป็นความรักที่ จะต้องเลือก อันนี้คืออดัมกับอีฟที่อยู่ในสวนเอเดนนะคะ แล้วก็ ถ้ามองดูอีฟ อีฟยังไม่แน่ใจเลยว่า แล้วคนเนี้ยใช่ปะเนี่ย เขา มองได้สองกรณีเลยนะคะ ว่าเขาน่าจะไปเจอใครที่เขาคิดว่า เฮ้ย คนนี้น่าจะเป็นครอบครัวกับเราได้มากกว่า ชาวมังกรหรือเปล่า นี่คือความคิดของเขาค่ะ เดี๋ยวเราดูไพ่สรุปดีกว่า แล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเขาจะ take action อะไรกับชาวราศี มังกรหรือเปล่า นะคะ มีไพ่สามคทาหมายถึงไพ่ของการรอคอย มีไพ่ของห้าคทาหมายถึงหมายถึงมีการต่อสู้ น่าจะเป็นการต่อสู้ข้างในหัวใจของเขาว่า จะยังไงต่อดี แล้วมีไพ่ พระสังฆราชขึ้น High Priest พี่ก้อยคิดว่าเขาน่าจะ ไม่ทำอะไรนะ เหมือนเขาจะพยายามจะปลงด้วยซ้ำไปว่า เออ มันก็คง ไปต่อไม่ได้มั้ง คง แต่ในขณะเดียวกันถ้าถามว่าเขา ไร้เยื่อใยโดยสิ้นเชิงไหม คงไม่อะ เพราะว่าไม่งั้นเขาคงจะไม่ตีกันข้างในหัวเขาหรอกนะ นี่ action ที่เขาจะ take นะคะ คือสรุปว่าเขาไม่ take แหละ แต่เขาก็ เขาไม่ take เพราะว่าเขาคิดว่ามันน่าจะจบ แล้วเขาจะปลงแล้ว เขาจะปล่อย มาดูบทสรุปดีกว่าว่า ตั้งแต่วันที่เก้า เอ่อ sorry วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ย มันจะจบลงยังไง บทสรุปจะออกมาแบบไหนนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างชาวราศีมังกร กับคู่กรณีนะคะ พี่จ๊อก พี่ก้อยเอาใจช่วยมากๆเลย แป๊บนึงนะ ขออธิษฐานดีๆเลยค่ะ โอ้ เขา ดูเหมือนจะต้องมีการเดินจากไปแน่นอน ไพ่สำรับนี้คือ แปด ถ้วยค่ะ ซึ่งถ้าดูมันคือสถานการณ์ปัจจุ เอ่อ สถานการณ์ในอดีตของชาวราศีมังกรนะคะ แปด ถ้วยเหมือนกันแต่คนละสำรับ ที่พี่ก้อยเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าเหมือนมีคนเดินจากไปนะคะ อีกสำรับอื่น คือ มันจะภายในเดือนนี้ เขาจะเดินจากไปแน่ๆล่ะ แล้วไปด้วยความเศร้าด้วย ไปเพื่อทำอะไร เขาจะใช้งาน เข้ามา เยียวยาตัวเองค่ะ เขาจะทำงานเยอะและเยอะมากขึ้น ภายในเดือนนี้แน่นอน เพื่อที่จะให้ลืมอะนะ ทั้งลืมทั้งปลงคือฟอสตัวเองแบบโหดๆนั่นเลย แต่ยังไงก็ตามชาวราศีมังกรอย่าเพิ่งเป็นทุกข์ไปนะคะ เพราะว่าอย่างที่พี่ก้อยบอกนั่นแหละ ชาวราศีมังกรทั่วโลกมีตั้งเยอะ อาจจะไม่ใช่เราก็ได้ แต่อาจจะเป็นชาวราศีมังกรท่านอื่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ แต่อีกสักหนึ่งวัน สองวัน สามวัน เดือนหน้ามันอาจจะเปลี่ยนก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ แต่ว่าณตอนนี้คือโดยสรุปเขาน่าจะเจอใครสักคน แล้วก็คิดว่าคนนั้นน่าจะเหมาะแก่การสร้างครอบครัวด้วยหรือเปล่า ไม่รู้ เขายังลังเลของเขาอยู่เลยนะคะ เขายังเลือกอยู่ แต่ในขณะที่เขาเลือก เขาก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรด้วยเช่นกัน ตอนนี้เขาเลือกที่จะให้มันจบไปเลยแบบเนี้ย แล้วปลง พี่ก้อยเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์ เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาดูกันอีกทีนึง มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เอาใจช่วยนะ สวัสดีค่ะ